สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาเก็บเหรียญ Airdrop น้องใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เหรียญ Airdrop ที่ชื่อว่าเหรียญ KLARA นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ผมเพิ่งเข้าวันแรกครับ กดไปที่ Dashboard เก็บวันแรกนะครับเนี่ย วันแรกก็ได้มาแล้วกว่ากี่เหรียญมาดูกันครับ จริงๆกดวันละครั้งนะครับ กดวันละครั้งได้วันละ ห้าสิบ เหรียญ KLARA นะครับ ห้าสิบ เหรียญ KLARA อันนี้ผมเก็บวันเดียวทำกิจกรรมนะทำกิจกรรมเนี่ยก็จะเพิ่มเหรียญให้ได้เราได้ถึง สี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับ มาดูวิธีการครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเข้าไปคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวนี้ครับ ลิงก์ที่ผู้นำส่งให้ครับ คัดลอกเฉพาะบางส่วนนะครับ คัดลอกเอาเฉพาะลิงก์ตัว ลิงก์ตัวภาษาอังกฤษนะครับ เอช ที ที พี นะครับ เราก็ไปเปิดนะครับ ไปเปิดที่ Google Chrome นะครับ ไปเปิดที่ Google Chrome นะครับ ก็วางลิงก์เลยครับ แล้วก็กดไปนะครับ ระบบก็จะพาให้เราเชื่อมระบบครับ เราเชื่อมระบบผ่าน Gmail ก็ได้นะครับ Gmail ก็ได้นะ Twitter ก็ได้นะครับ ได้หลายอย่างนะครับ แต่วันนี้ผมจะให้เลือกนะครับ พาเข้าระบบด้วย Gmail นะครับ พาเข้าระบบด้วย Gmail นะครับ เมื่อเราเข้าระบบด้วย Gmail แล้วนะครับ Gmail ตัวนี้นะ ให้เพื่อนสมาชิกใช้ Gmail นะครับ จิ้มไปที่ Gmail นะครับ เข้าระบบด้วย Gmail ก็ไปเชื่อมระบบ Gmail ของเราที่เราใช้ปกตินะครับ จิ้มไปครับ ก็กดคำว่า continue นะครับ continue เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอให้เราเข้าระบบครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่า dashboard นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ dashboard นะครับเนี่ยตอนแรกต้อนรับด้วยเหรียญ สามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ สามสิบเอ็ด เหรียญ เราเอามือ เอามือปัดขึ้นนะครับ เอามือ เอามือปัดขึ้นนะมือปัดขึ้นเพื่อไปกดเคลมนะครับ เมื่อปัดขึ้นแล้วข้างล่างเนี่ย ข้างล่างมันจะมีปุ่มคำว่า Claim Reward นะครับ ก็กดเลยครับ Claim Reward ครับ เราจะได้เพิ่มมาอีกนะครับ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็กดนะโอเคเลยนะครับ ก็ได้เพิ่มอีก ห้าสิบ เหรียญนะครับ เอามือปัดลงนะครับ เอามือปัดลงไปดูหน้าข้างบนนะครับ ไปดูหน้าข้างบนเนี่ยเหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพิ่มอีก ห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นลิงก์แนะนำเรานะครับ เรากับก็คัดลอกลิงก์ได้นะครับ เราเลื่อนไปอยู่ตรงกลางหน่อยนะครับ เลื่อนไปอยู่ตรงกลาง เอามือปัดขึ้นนิดนึง ให้ให้ไปอยู่หน้าตรงกลาง เราจะเห็นรางวัลตรงนี้ครับ ให้เรากดเคลมนะครับ ให้กดเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเหรียญนะครับ เพิ่มเหรียญได้เลยครับ เชื่อมต่อ Twitter เชื่อมต่อ Telegram อะไรเหล่านี้ครับ เพื่อจะรับ เพื่อจะรับรางวัล นะครับ เพิ่มเติมอีกร้อยเหรียญยี่สิบห้าเหรียญเหล่านี้ครับทำให้ครบนะครับ ทำให้ครบทุกข้อนะครับ ทุกข้อตรงนี้ครับ กดเลยครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทุกข้อ เมื่อกดครบทุกข้อแล้วนะครับ จะขึ้นแบบนี้ให้เรากด เคลมนะครับ กดเคลมก็กดเคลมทุกข้อเลยครับ กดเคลมทุกข้อเลยนะครับ เมื่อเคลมเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ปรากฏรูปนี้คือเคลมได้ทุกข้อแล้วนะครับ เหรียญก็จะขึ้นนะครับ ไปดูเอามือเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงครับ เพื่อไปดูข้างบนนะครับ ไปดูเหรียญข้างบนครับ เห็นไหมครับ เหรียญข้างบนจะเป็นเหรียญ สี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญแล้วนะครับ วันเดียวได้เลยนะครับ สี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญแล้ว ทุกวันเราก็เข้ามากดเคลมนะครับ วันละ ห้าสิบ เหรียญนะครับ กดเคลมง่ายๆครับ ตาม ที่แจ้งเลยนะครับ อันนี้เราสามารถ จิ้มไปที่สามขีดนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม เพิ่มไปไว้หน้าจอหลักนะครับ เหมือนที่เราเคยทำนะครับ จิ้มไปเพิ่มที่หน้าจอหลัก แล้วก็กดคำว่าเพิ่มนะครับ เพื่อให้ เว็บไปอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ ก็กดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ เว็บตัวนี้ก็จะไปอยู่หน้าจอหลัก แล้วนะครับ เวลาเราเข้าเราก็เข้าทาง หน้าจอหลักเลยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอน ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ วิธีการ รับเหรียญนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ล็อกอินเข้ามาเห็นไหมครับ เราก็เลื่อนไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ล็อกอินด้วยอะไรครับ ด้วย Gmail นะครับ เราเข้าด้วย Gmail นะครับ ขั้นตอนก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นเหรียญที่ Airdrop น้องใหม่ล่าสุดนะครับ ให้เข้ามาเก็บ เหรียญกันทิ้งไว้นะครับ เพื่อมีราคาแล้วเราก็สามารถ ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ตอนนี้เราเก็บฟรี ก็ทยอยเก็บทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะครับ เข้ามากดวันละหนึ่งครั้งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ลองไปทำดูนะครับ เก็บเหรียญ Airdrop ฟรีง่ายๆครับ เหรียญต้นน้ำครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ